เชิญท่านณัฐพล สืบศักดิ์วงศ์
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายณัฐพล สืบศักดิ์วงศ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลสัดส่วนจากกลุ่มเปราะบางกลุ่มชาติพันธุ์ครับ ท่านประธานครับผมขอหารือผ่าน ในฐานะท่านประธานเป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัตินะครับในประเด็นที่ได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ ปัญหาการบังคับใช้กฎหมายกับพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่วิถีชีวิตดั้งเดิมครับ ผ่านตรงไปยังฝ่ายบริหารนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่บริหารทุกหน่วยงานโดยตรงครับสืบเนื่องจากวันที่12มกราที่ผ่านมานี้ครับกรณี เจ้าหน้าที่ป่าไม้ กับหน่วยสวาทนะครับนะฮะจะเห็นได้จากในรูปนะครับหน่วยสวาทไปบุกค้นในยามวิกาล ชุมชนวิสาหกิจท่องเที่ยวม่อนแจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับ6วันไม่ถึงอาทิตย์ครับท่านประธานครับก็บุกจับกุมที่บ้านพญาพิพักษ์หมู่3ตำบลยางห้วมนะครับอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายครับ ท่านประธานครับวิถีชีวิตในวิกฤตนี้นะครับปัจจัย4ในการดำรงชีวิตนะครับ ไม่ควรที่จะใช้กฎหมายที่เป็นกฎหมายลูกควรที่จะส่งเสริมและคุ้มครองพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์อย่างไรในรัฐธรรมนูญก็มีอยู่แล้วนะครับหน่วยสวาทไม่ใช่มาใช้ ในยามที่วิกาลและเห็นประชาชนเป็นอาชญากรนะครับการส่งเสริมและคุ้มครองพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ไม่ควรใช้หน่วยสวาทมาส่งเสริมและคุ้มครองขอฝากเรียนท่านประธานไปยังฝ่ายบริหารนายกรัฐมนตรีให้ช่วยแก้ไขโดยออกพรบส่งเสริมและคุ้มครองพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์โดยด่วนครับท่านประธานครับขอบคุณมากครับ